ครับ สวัสดีครับ ผมก็มาเจอผม TheMr.Iseeyou นะฮะ เราอยู่ในเกมโยกังนะฮะ เช้าวันนี้นะฮะ เราได้ชื่อเสียงทั้งหมด 2 อันนะฮะ ระบบ auto ที่เราสามารถ ไม่ต้องลงชื่อเสียงนะฮะ ระบบชื่อเสียงเนี่ย คือเราสามารถได้ชื่อเสียงทั้งหมดอะ ตามที่เราติดอันดับนะฮะ สุดยอดมากนะฮะ แต่สัญลักษณ์จะโชว์แค่ชื่อเสียงที่เราได้อันดับต้นๆเท่านั้นนะฮะ ได้อันดับ เหมือนเราได้3อย่าง 3 ชื่อเสียงนะมันจะเลือกแค่1ชื่อเสียงที่เราได้ อันดับ แรกสุดนะฮะ อันดับแรกๆครับ เอาเป็นว่า มันจะมีเสียงหมาเข้ามานะ ตอนเช้าแม่งมันหิวนะฮะ เอาเป็นว่าเรากลับมา มีน้องเขาถามมาว่านะฮะว่าทักษะเนี่ยเรียนที่ไหนนะครับ ย้ายไปที่ตลาดเงินนะครับ หลังจากย้ายมาที่ตลาดเงินนะฮะ NPC ตัวแรกที่เราสามารถเรียนทักษะได้นะฮะ นี่ครับ เรียนทักษะอุปกรณ์ป้องกันนะฮะ ชุดเนี่ยพวกเซตป้องกันต่างๆนะครับ คือเรียนทักษะที่เจลินนะฮะผม ส่วน อาวุธเรียนที่ไข่ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะพ่อค้าโฮ พ่อค้าโฮเนี่ย น่าจะเรียน ยาระเบิดพลังนะฮะ เดี๋ยวเราขอไปดูก่อน NPC ที่มีชื่อว่าพ่อค้าโฮ นะ จุดนี้นะฮะพ่อค้าโฮ คือ NPC ที่เรียนทักษะยาระเบิดพลังนะฮะ ยาระเบิดพลังเนี่ยคือมันเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ใช้ในการผลิตอาวุธนะฮะยาระเบิดพลังเนี่ยคือมันต้องใช้10ชิ้นในของคลาสนะแต่ละคลาสนะคือก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปว่าทำไมผมต้องเรียนผลิตทั้ง3อย่างนะฮะ ก็มันมีเป็น วงโคจรเดียวกันไง นะฮะ คือจะผลิตอาวุธเนี่ยต้องแยก เศษผ้าเศษด้ายจากชุดไปผลิตอาวุธด้วยนะฮะ นะแล้วก็ต้องใช้ยาระเบิดพลังไปผลิตอาวุธด้วยนะฮะ นะ เข้าใจตรงกันนะฮะตรงนี้คือตำแหน่งการเรียนทักษะ ยาระเบิดพลังนะ ก็ขอบอกไว้ก่อนนะ ว่าทักษะการเรียนยาระเบิดเนี่ย มันจะ เรียนได้แค่ทักษะเดียวนะฮะทักษะเดียวเท่านั้นนะฮะ คือถ้า เราเปลี่ยนใจแล้วไม่เรียนแล้วเราสามารถลบได้นะฮะ ลบได้ไปเรียนทักษะอื่นแต่คุณสมบัติจะหายไป เนาะ ตรงนี้นะฮะพ่อค้าเงินจาง ตำแหน่งนี้ คือเรียนผลิตอาวุธครับนี่ไงที่น้องถามมาว่าต้องทำภารกิจอะไรนะกดตรงนี้เลยฮะเรียนทักษะนะฮะ เรียนทักษะแล้วกด Ctrl M ขึ้นมานะฮะ อ่ะในนี้มันจะกดไม่ได้เดี๋ยวเราไปกดข้างนอกกัน นะฮะ เราก็เรียนทักษะเสร็จนะฮะมันจะมีไอเทมตามที่บอกนะว่าจะใช้หาเหวอะไรบ้างนะฮะเราก็ไปหามานะฮะเอาเป็นว่าเรากลับที่หมู่บ้านก่อน หลังเรากลับมาที่หมู่บ้านนะฮะ ส่วนถ้าเราจะไม่ต้องการเรียนทักษะนั้นแล้วนะฮะ เราสามารถลบได้ที่เท่าพยากรณ์นะครับ ลบทักษะการเรียนการผลิตนะฮะ มันก็จะหายไป แต่เราต้องเสียเงิน 30M หรือ 50M เนี่ยนะฮะ โอเค เราก็ตอบคำถามเคลียร์นะฮะสำหรับน้องนะฮะ เรียนทักษะที่ไหนนะฮะ เหมือนผมเคยทำคลิปแล้วแต่ผมจำไม่ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเราทำคลิปใหม่ก็แล้วกันนะครับ ก็ มันจะขึ้นมา Ctrl M นะ Ctrl M นะฮะ เนี่ย มันจะขึ้นมานะฮะ คือเราเรียนอะไรเราก็เลือกอันนั้นนะ ผลิตอาวุธนะฮะ ส่วนตัวนี้มันยาระเบิดพลังเนี่ย เราก็ต้องกดที่ยาระเบิดพลัง แล้วก็มันจะบอกมาว่าใช้อะไรบ้างนะฮะ ก็ตามนั้นเลยนะฮะ ชุดเหมือนกัน อาวุธเหมือนกันนะครับ ใช้อะไรบ้าง ส่วนทักษะนะฮะ ว่าเรามีทักษะเท่าไหร่ เราก็ดูที่ การสร้างนะฮะ ฝึกระเบิด การฝึกฝนนะฮะ ศูนย์นะฮะ คือตัวนี้คือเป็นตัวปั๊มเฉยๆนะฮะ ไม่เกี่ยวอะไรกับตัวผลิตนะฮะ แค่เรียนไว้เพื่อปั๊มนะฮะ คือเป็นตัวช่วยแยกไอเทมอะฮะ นะ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ตอบเคลียร์นะสำหรับว่าเรียนทักษะที่ไหนนะ ต้องรับเฟซภารกิจที่ไหนนะฮะ ก็ในตลาดเงินทั้งหมดนะ เป็นเส้นทะแยงนะ ฮะ โอเคสำหรับวันนี้เราก็บ๊ายบายครับ